มากินข้าวกัน
เวลาเรียกเพื่อนกินข้าวอะ เรียกให้มันดังๆ ให้มันเต็มใจ ไม่ใช่เรียกเบาๆ ถ้าเรียกเบาๆ ใครเขาจะได้ยิน ไม่อยากให้เขากินด้วยไง เคี้ยวให้ละเอียด ไปใส่บาตรกับแม่ไหมวันนี้ ไปหรือเปล่า
ไม่ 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 ไม่
มองทำไม มองทำไม มาหัวเราะ ไอเด็กดื้อ สวัสดีครับหรือยัง วันนี้ไปไหน เก็บเห็ดกับแม่อีกไหม
ไม่ ไม่
สนุกไหมล่ะ หัวเราะตัวเองทำไม กินข้าวกับอะไร เรียกเพื่อนกินด้วยสิ
บ้านกันเลย
กินข้าวกับอะไรครับ
กินข้าวกับหมูปิ้ง
<laughs> หมูปิ้งที่ไหน
ลิงอยู่โรงพยาบาล
<laughs> อันนี้ก็เรียกว่ากินข้าวกับปลาทอด ใช่ไหม อร่อยไหม มื้อนี้เปิดงานด้วยเห็ดเผิ้งเขาพี่น้อง สภาพยังดีอยู่บ่ พอได้อยู่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย หาเห็ดในดงในป่าเจ้าของนี่ บางเทื่อก็ว่ามันก็หายากอยู่เด้อพี่น้อง เป็นบางมื้อ บางมื้อก็หาง่ายง่าย นี่ค่ะ พอมีให้เก็บอยู่เด้อ หลังจากที่ฝนตกหนักไปหลายมื้อ มาอีกแล้วพี่น้อง เห็ดเขาไข่ ยังแข็งอยู่เลยค่ะ เข้าท่าบ่ เห็ดช่วงนี้ก็สิหายากแน่เด้อค่ะพี่น้อง ดินแห้งๆ อีกเทื่อนึงล่ะค่ะ เห็ดจั่งสิออกหลาย มื้อนี้ก็สิมาเล็มตามออเดอร์ล่ะค่ะ เพิ่นสั่งเห็ดรวม ก็สิมาจัดมาหาให้เพิ่น นี่ก็มุดเข้ามาจั่งใดบุค่ะ หาทางออกก่อนมานี่ มื้อนี้ก็เข้าดงเข้าป่ากับยายสุเพียรคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สองคนแม่ลูก เอาเฮา มื้อนี้ผู้ที่รับขันอาสาดูแลบักจัดเปอร์ก็คือตาทองเด้อค่ะ หนึ่งดอกบานนะคะ งามงามพี่น้องเอ้ย ยังแข็งอยู่เลย ไปเบิ่งไปหาไปนำกันเนาะ ไปเบิ่งไปหาไปนำกัน แนมซอยเนี่ยเด้อค่ะมื้อนี้ เมื่อวานนี่ <coughs> แม่พาน้องจัดเปอร์มาทดสอบสนามเบิ่งเด้อค่ะ ก็ถือว่าถืกใจเพิ่นอยู่ อาจจะเป็นการแปลกใหม่ของเพิ่นค่ะ เพิ่นก็เลยม่วน งามแนวใดดอกนี่ โอ้ กระบงกือกินเกือบหัก พวกดอกเดียว ลกเอาเลย โอ้ บ่ได้ละละนี่ บ่ได้ก็บ่เอา เอาดอกนี้แทน หนึ่งดอกค่ะ เอามาลุ้น แข็งอยู่ยาย แข็งอยู่ ได้อยู่ อ้าว ดอกนี้พัดล่ม โอ้ แต่แข็งว่ะ เออ โอ้ย เกือบบ่ทันหนอน โอ้ เกือบบ่ทันถาก เสียมึงยังเด้อพี่น้อง แทนแทน เอ้ย เขาไข่ขาว เขาไข่เขียว เขาไข่ เอ้ย ติปะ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  เอ้ย คืองามแท้ โอ้ บักยางหอมเลย โพ่นนี่ โพ่นนี่เขาไข่ขาวเด้อค่ะนี่ มา ไปเลย เกือบบ่รอด มึงพี่น้อง ย่างตั้งโดน <laughs> ยังได้จำหนีอยู่เด้อค่ะ เสียงยุง อีอีอีเลยเด้อค่ะ โอ้ บ่รอดหม่องขา ได้ซ้ำนี่ ป๊าด พี่น้อง นี่ ดอกหนึ่ง เฮ้ย ไปนำกันเลย บาน บานแต่บานงามเด้อค่ะ แข็งอยู่เด้อ เออ นี่ โอ้ มื้อนี้เก็บแต่ดอกบานเว้ย งามแท้ ไปอีก อ๋อ เกิดแต่เห็ด <laughs> บ่แม่นสันติ ดอกนี้ก็ได้ นี่ค่ะ อย่าเพียง จังบ่เห็นจูมนี่ เป็นหย่อนแสงบ่ ปวกตาดยาย เสียบ ลุย <laughs> ดอกบักใหญ่ อู้ๆ
ขาสั่น
ขาสั่น เห็ดปวกสองดอก เอ้า เดี๋ยวนี้มันเป็นเห็ดปวกสองดอกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเป็นเห็ดปวกดอกเดียวแต่ เอาเถอะยาย ออกหม่องเก่าได้นี่ ขามันบ่ยาวดอกเห็ดตัวนี้ ขาแข็งอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่เหลือแต่ขา ดอกหาย เห็ดเผิ้ง เน่าบ่ ดอกนี้พี่น้อง ฮะ เผิ้งเขาว่านี่ นี่ ดอกอย่างใหญ่ นี่กำลังสดๆ งามๆ เลยนี่ เห็ดข้าวละหมากชนิดแข็งพี่น้อง เห็ดโบราณโบราณ แต่กี้ก็พากันกินแต่จังซี่แหละนี่ นี่ อุ้ย เกือบบ่รอด อุ้ย พี่น้องเอ้ย ต้องประคับประคองเลยเนี่ย เอาอีก มีฮอดเห็ดปวก เห็ดปวกจั่งใดจั่งออกหลายดอกแท้นี่ ขึ้นซ้อนกันอยู่ สูอยากเป็นเห็ดปวกสายน้ำติ ไป ปวกดอกเดียว ลกเอาเลย อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะ ปวกดอกเดียวอีก ลกเลย เห็ดขาว เห็ดขาวแป้ง เดียวกัน ดอกหนึ่ง เห็นบ่ นี่ค่ะ ไปกับตัดแต่งขาแล้วค่ะพี่น้อง สิเป็นขั้นตอนของการล้าง หลังจากตัดแต่งขาล้างเห็ดล้างหยังเสร็จแล้ว สาวนุ้ยก็สิลงไปฮับเอาลูกชายเด้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่เฮือนตาทอง เล่นอยู่กับพี่อิงอิงกับพี่ใบบัวนะคะ ชีวิตของสาวนุ้ยก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เช้ามาก็เข้าป่าหาเห็ดหาหยัง เอามาขาย ซื้อนม ซื้ออาหาร ซื้อขนม ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันใช้เงินซื้ออะค่ะ ให้ลูกทั้งสอง เฮ็ดอันใดเพื่อตัวเองน่ะบ่เคยได้เฮ็ดดอกพี่น้องเอ้ย บางเทื่อมันก็เบื่อเบื่อเบื่อเด้ แต่มันก็ถือว่ามันมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ก็เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของให้มันดีที่สุดต่อไปละกันเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดมื้อนี้ก็บ่ค่อยหลายดอกค่ะ พอดีลูกค้าเพิ่นออเดอร์ไว้ตอนเช้า ว่าให้ไปเก็บเห็ดมาให้เพิ่น เพิ่นสิแกงเนาะค่ะ ช่วงแม่ไปเก็บเห็ดนะคะ พี่สาวส่งคลิปมาให้เบิ่งค่ะ นอนหลับในซาเล้งตาค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ โอ้ย จะแม่นเป็นตาลิตนเด้ ลูกชายข่อยก็ได้ พากันไปนาค่ะ เพิ่นพากันไปนาเด้อ ไปหาพ่อใหญ่จัดเปิดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกไหมลูก ตาพาไปไหนมา
ไปธุระ
ธุระที่ไหนครับ
ที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาล อ้าว ไม่ได้ไปนาเหรอ
ไม่ ทำไม
อ้าว แม่เห็นนอนเปลอยู่บนรถซาเล้งตาไม่ใช่เหรอ เออ ลืม <laughs> ไหนวันนี้จะร้องเพลงอะไร
ดัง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 หรือเปล่า
ช้างมันเสียงอะไรลูก
เสียงไก่ดัง
เสียงกุ๊กไก่ ทำไมมันร้องอ่ะ
มันร้องอ่ะ
มันร้องยังไง
อันนี้ดังแบบนี้
วันนี้ทำไมไม่ไปเก็บเห็ดกับแม่
เฮ้ย มดแดงกัด
มดแดงกัดอะไร
นุ้ย น้ำไก่
ขับรถไปไหนครับ
ไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลทำไมครับ
ไปดีด ไปหาตาทอง
ไปหาตาทอง
มันติดลม มันติดลม
รถติดลมเหรอ
ได้นะ
ต้องทำยังไงอ่ะ โอ๊ย ตูด รถติดลมต้องทำยังไงอ่ะ อันนั้นเขาเรียกทำอะไร เอาเห็ดไปส่งลูกค้าให้แม่หน่อยได้ไหม โอเคใช่ไหม แม่ให้ 5 บาทนะ เข้าใจไหม แบ่งกันนะ โอเคไหม
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
อันนี้เขาเรียกอะไร
อันนี้ ขี้ดิน
เอาขี้ดินเอามาให้แม่ทำไมอ่ะ
มันเปียก
โอ้ย สกปรกอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง พอล้างออกมาแล้วก็งามเด้อล่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวนุ้ยจะเอาไปส่งลูกค้าละค่ะ คลิปนี้ก็สิจบลงส่ำนี้ล่ะค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันเด้อค่ะ ถ้าจั่งใดสาวนุ้ยก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกๆความห่วงใย พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ